สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับเนื่องจากว่าเพิ่งได้รองเท้าใหม่มา ต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้ผมไม่เคยใช้รองเท้าที่เป็นคาร์บอนเลยนะหรือเป็น super shoe ทั้งหลายเนี่ยไม่เคยใช้เลยก็จะใช้แบบ plain ๆไร้การ support โดยปกตินะครับวันนี้ก็จะมารีวิวรองเท้าที่เป็น ต้องบอกว่าเป็นตัวนอกกระแสนิดนึงนะครับเพราะว่าไม่ค่อยมีคนพูดถึงเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีคนใช้เยอะแค่ไหนด้วยนะฮะก็ตัวนี้ก็เป็น Brooks ครับ ยี่ห้อ Brooks ไม่รู้รู้จักไหม Brooks นะครับ Brooks Hyperion Elite ทู นะครับอ่าอันนี้จะเป็นรองเท้าที่เป็น super shoe มีคาร์บอนแล้วก็อ่า มีระบบเขาเรียกอะไร ดี เอ Flat อันนี้คืออะไรคือตัวที่ว่า พอเราเหยียบลงไปเนี่ยโฟมหรือคาตัวคาร์บอนเนี่ยมันจะจำคือเหมือนมันจะยุบให้ตัวนิดนึงพอยุบลงไปเสร็จเนี่ยมันก็จะอยู่ในสภาพเท้าเราเพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็นรองเท้าที่เป็นเหมาะสำหรับเราเท่านั้นนะฮะที่ที่น้องเขาบอกไว้นะแล้วก็อันนี้สำคัญคือคุณจะไปใส่แล้วลองวิ่งเนี่ยไม่ได้เพราะว่าพอยุบไปเรียบร้อยเนี่ยเขาจะขายไม่ได้เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่คุณ คุณไปซื้อของ Brooks ตัวนี้นะคุณก็จะต้อง อ่าแค่ใส่ลองว่าใส่ได้ไหมแล้วก็ ซื้อเลยตัวนั้นเต็มที่ได้แค่นั้นคือไม่สามารถใส่แล้วเดินไปเดินมาอะไรอย่างนี้ไม่ได้อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับตัวนี้ ผมได้มาเนื่องจากว่า ไปวิ่งชนะของงาน Brooks มาเขาก็เลยมี คล้ายๆ gift voucher เป็นส่วนลดมาให้พิเศษค่อนข้างเยอะอยู่ก็เลย ตัดสินใจซื้อปกติก็ไม่ได้คิดจะซื้อเท่าไหร่นะอ่ะทีนี้มาดูเรื่อง ภาพรวมกันแล้วกันว่าตอนที่ผม test ทดสอบนะฮะที่เพิ่งทดสอบมาเมื่อเช้านี่เองสดๆนะฮะทดสอบได้มาก็ทดสอบเลยก็คือตัวเนี้ยต้องต้องบอกก่อนว่าทรงรองเท้าเนี่ยมันเป็นทรงแบบ เขาเรียกอะไรกลิ้งเหรอ ใช่ไหมคือหน้ามันจะเชิด หน้ามันเชิดพอเราเหยียบไปอย่างนี้ใช่ไหมพอเรากดลงไป มันจะดันดันตัวเราไปข้างหน้าเนี่ยเนี่ยเนี้ยมันจะดันเงี้ยซึ่งเป็นรองเท้าส่วนใหญ่เลยทั่วไปเลยก็คือจะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวนี้นะ super shoe ทั้งหลายพวกมีคาร์บอนมันก็จะอารมณ์ประมาณนี้นะครับก็จะทำให้เราวิ่งได้เร็วขึ้นคือเหมือนเหมือนมีคนมาผลักอ่ะ ถูกไหมซึ่งตรงนี้ต้องทำความเข้าใจก่อนว่านี่คือเหมาะสำหรับอะไรเหมาะสำหรับคนที่ลงแต่ เต็ม เต็มเท้าอย่างนี้หรือ ค่อนไปด้านหน้าหน่อยนึงหน่อยเดียวนะไม่ใช่เขย่งนะถ้าเขย่งนี้ไม่มีประโยชน์ ถูกไหมคุณลองนึกภาพดูอ่ะคุณเขย่งเงี้ยแล้วมันมันดันนะไม่ดันแต่ถ้าเกิดลงอย่างนี้แล้วดันงี้อ่าเห็นไหมมันดันมันช่วยตึ๊ก ถูกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ก็ต้องใช้ให้เป็นด้วยนะไม่ใช่ว่าไปใช้วิ่งอย่างเงี้ยไม่เกิดประโยชน์ครับเสียของไม่มีประโยชน์จริงๆมีน้อยมากเพราะฉะนั้นที่ถูกคือต้องวางประมาณประมาณเต็มหรือเกือบเต็มแล้วก็กลิ้งไปอ่าส่วนลงส้นได้ไหมเขาก็ มีตัดเนาะคือคงกะไว้ว่าบางบางคนยังติดลงส้นก็คือสามารถลงได้แหละมันก็จะกลิ้งได้เหมือนกันโอเค ทีนี้ในการทดสอบผมทดสอบไงผมก็วิ่ง อ่าวิ่งช้าวิ่งกลางๆแล้วก็วิ่งเร็วนะครับในระยะหนึ่งกิโลเมตรนะฮะก็ค่อยๆไปคือ ตอนแรกเนี่ย ผมวิ่งด้วยเพจ จริงๆปกติผมวิ่ง Easy Run มันจะอยู่แถวๆเจ็ดหรือแปดเนาะแต่ว่าวันเนี้ยพอไปปุ๊บเดี๋ยวก็พยายามดึงๆจังหวะแล้วแต่ว่าด้วยความดีดดีดของมันแล้วก็ลักษณะการวางเท้าผมที่วางวางตรงกลางแล้วก็กลิ้งอย่างนี้อยู่แล้วมันก็เลยกลายเป็นว่า ผมไปอยู่ที่เพจหก เพจหกเลยนะเพจหกกลมๆหรือว่าแถวๆหกต้นๆเกือบแตะห้าด้วยซ้ำผมก็ต้องระวังดึงจังหวะนิดนึง ดึงจังหวะนิดนึงเพื่อให้มันมันมันไม่เร็วเกินไปไม่งั้นพอเร็วมากเนี่ยถามว่าดีไหมมันก็มันก็จะเหนื่อยครับ <laughs> พูดง่ายๆคือขารอบขามันก็จะมามันก็จะเหนื่อยเองโดยธรรมชาติอยู่แล้วงั้นก็ก็ถือว่า ดีดแน่ๆนะฮะอันอันที่หนึ่งพอ step ที่สองกิโลที่สองกิโลที่สองเนี่ยผมเร่งมานิดนึงนิดเดียวนะตอนแรกผมกะว่าจะให้มันอยู่แถวๆเพจห้าสามศูนย์ แต่พอในความเป็นจริงแล้วมันหลุดไปห้า ห้าต้นๆช่วงแรกเนี่ยหลุดไปสี่ด้วยซ้ำสี่ไปปลาย ก็ตอนหลังก็พยายามดึงจังหวะอีกเหมือนกันดึงมามันก็ลงมาที่แถวแถว ห้า ต้นๆเหมือนกันยังยังกลางๆต้นๆอยู่ก็ คุมยากไหมก็ คุมไม่ให้เร็วเนี่ยยากครับแต่ถ้าเกิดคุมแบบจะใส่กันก็คงไม่ยากนะอ่ะก็ทีนี้มากิโลที่สามกิโลที่สามผมก็เริ่มเร่งขึ้นไปมันก็จะเป็นสี่ ตอนแรกพยายามเร่งแบบ คิดว่าจะให้ไปอยู่ที่เพจสามดูสามปลายๆดูว่าจะเป็นยังไง แต่ก็บนเงื่อนไขว่าไม่อยากไม่อยากอัด ก็คือเหมือนกลิ้งตามจังหวะมันไปสุดท้ายแล้วเนี่ยมันมันไปได้แถวๆสี่ต้นๆแต่ช่วงท้ายนี่ผมก็ขึ้นไปที่สามได้นะ สามปลายๆได้นะคือพอพอเริ่ม จับจังหวะได้เปิดสะโพกหน่อยนึงแล้วก็มีการผลักเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงถามว่าเหนื่อยไหมก็ heart rate ก็ขึ้นสูงอยู่เหมือนกันเพราะว่ามันเร็วอะเนาะมันก็ต้องเหนื่อยเป็นปกติอยู่แล้วก็สามารถวิ่งสามปลายๆได้โดยไม่ยากเลย ต้องบอกว่าไม่ยากเลยนะครับ ทีนี้ กลับมา ถือว่าอ่ะความเร็วมันทำได้ประมาณนี้ แล้วเรื่องอื่นเรื่องอื่นก็คือ ไอการเด้งเนี่ยมันก็มีข้อเสียอยู่นิดนึง คือมันจะทำให้ตัวเราลอยลอยสูง นะครับ คือบางคนเนี่ยถ้าใช้ไม่ถูกต้องก็อาจจะเด้งพรวดพลาด แต่ของผมเนี่ยผมพยายามคุมอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น อัตราส่วนนะครับ อัตราส่วนช่วงแรก ช่วงแรกผมก็คุมอยู่ได้ เจ็ด เปอร์เซ็นต์ กว่าๆ vertical ratio นะครับ ก็คืออระยะ การลอยกับ หารด้วยระยะก้าว มันจริงๆมันควรจะอยู่ต่ำกว่าเจ็ด ประมาณเจ็ดหรือต่ำกว่าเจ็ดแต่อันเนี้ยประมาณเจ็ดกว่าๆถึงแปดก็ยังยังถือว่าคุมได้อยู่ ก็ ถามว่าดีดไหมดีด เพราะว่าถ้าผมใช้รองเท้าคู่อื่นที่ไม่ไม่ได้เสริมแบบเนี้ยมันจะอยู่แถวๆเจ็ดต้นๆ แต่เนี้ยไปเจ็ดปลายๆก็ ถือว่า คุมยากอยู่เหมือนกันก็ลอยสูงขึ้น ส่วนอ พอช่วงกลางเนี่ย ก็ดีขึ้นมาหน่อยนึง เพราะว่าเราเพิ่มระยะก้าวมาทำให้ไอตัวหารเนี่ยมันเยอะเยอะขึ้นมันก็เลยทำให้เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันต่ำมาก็ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต้นๆนะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต้นๆ ส่วนพอมาวิ่ง ที่ความเร็ว pace สี่ขึ้นไปเนี่ย อันเนี้ยผมจะได้อยู่ที่ หก หกเปอร์เซ็นต์ เลย ถือว่าโอเคมาก คือพูดง่ายๆคือมันเหมาะวิ่งเร็ว มันไม่ได้เหมาะวิ่งช้า วิ่ง pace สี่ pace สามเนี่ยโอเค แต่ถ้าเกิดวิ่งเอ่อเจ็ดแปดหกอะไรเงี้ยอาจจะลำบากนิดนึงนะครับ ก็ลองดูแล้วกัน แต่ถามว่าโอเคไหม ก็ก็ดีครับมันในแง่ถ้าจะวิ่งเร็วมันก็โอเคอ่ะทีนี้กลับมาคำถามอาจจะถามว่าแล้ว ความรู้สึกของผมเป็นไงกับคู่นี้ คู่นี้ก็คือถ้าใส่ performance เน้น performance ก็คงโอเคสำหรับแข่งสำหรับจริงจังเนี่ยโอเค แต่ถ้าเกิดว่า ใส่ซ้อมก็คงใส่บ้างแต่คงไม่เยอะ คือคือคอนเซปต์ผมเนี่ยมันจะต่างคนอื่นตรงที่ว่าถ้าถ้าเราซ้อมเนี่ยแล้วเราใช้อุปกรณ์ดีๆเลยหรูๆเลยโอเคว่าผลผลการซ้อมอาจจะออกมาดีอย่างเช่น tempo คุณอาจจะไปวิ่ง pace สี่กลางๆสบายๆแต่ว่า สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ใช่การ ฝึกกล้ามเนื้อมาก เพราะว่าตัวนี้มันมีตัวช่วยอยู่ถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้รองเท้าแบบธรรมดาเราต้องออกแรงเองเนี่ยมันจะพัฒนาเราได้ดีกว่ากันในในความเร็วที่เท่ากัน ถูกไหมฮะมันมันจะหนืดกว่ามันจะยากกว่าเพราะฉะนั้นพอไปแข่งหรือไปลงเวลาจริงแล้วเรามาใช้ตัวนี้มันก็จะเหมือนติดปีกไปเลยคราวนี้เราก็จะดีอันนี้คือคอนเซปต์ผมนะจะเลียนแบบหรือไม่เลียนแบบก็ได้ไม่ว่ากันก็ อารมณ์ประมาณนี้ถามว่าชอบไหมก็ก็ดีครับคือถ้ามีตังก็ซื้อได้ถ้าไม่มีก็ ผมก็ใช้อย่างเดียวก็โอเคเพราะว่าถ้าเน้นสุขภาพก็ไม่ ไม่ได้จำเป็นจะต้องใช้อะไรขนาดนี้ก็ได้นะฮะอ่าส่วน ราคาอ่าพูดถึงราคาหน่อยราคาตัวเนี้ยตอนนี้มันตกละเพราะว่าอ่าอันนี้มัน Elite Elite สองตอนนี้ Elite สามมันออกเพราะฉะนั้น Elite สองเนี่ยกำลังจะตกรุ่นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ลดราคามาพอสมควร ผมไป อ่าราคาเต็มเนี่ยมัน เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับไอ้คู่เนี้ย เจ็ดพันเก้าร้อย ทีเนี้ยผมไปดูเห็นมีเพจ ร้านนะชื่อ Run to Paradise นะครับตอนนี้ลดอยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่ครบไม่ครบไซส์เลยนะถ้าใครจะเอา ก็รีบๆไปส่องๆแล้วกดมาก็ได้ครับ <laughs> ก็ถือว่าได้ของราคาถูกมันก็จะประมาณตก สี่พัน ซึ่งถ้าถ้าถามว่าสี่ราคา สี่พัน หน่อยๆกับ super shoe แล้วก็ช่วยให้ performance ดีขึ้น ผมว่ามันก็โอเคนะถ้าถ้าคนจะเน้น performance แบบว่าอยากได้เวลาสวยๆอะไรเงี้ยก็ถือว่าโอเคนะครับก็ลองไปดูแล้วกันก็ สุดท้ายแล้วเดี๋ยวผมคงไปทดสอบอีกทีอาจจะมี อี พี สอง หลังจากนี้นะครับก็คือว่า เดี๋ยวอาทิตย์เนี้ยผมจะวิ่งงานอุทัยธานี สี่สิบสอง กิโลก็คงใส่คู่นี้ลองดูแล้วเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่าใส่แล้วเป็นไงเวลาดีขึ้นไหมดีขึ้นขนาดไหนเทียบกับ พี บี อะไรยังไงแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะผมซ้อมน้อยซ้อมประมาณห้าโลไม่เกินสิบโลนะครับวิ่งจอกแจ๊กจอกแจ๊กไปแต่ว่าเดี๋ยวจะวิ่งสี่สิบสองไมเลจสะสมก็ประมาณไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อ ต่อเดือนนะก็ค่อนข้างน้อยอยู่ก็เดี๋ยวดูกันว่าและไอเนี่ยมันจะช่วยอะไรผมขนาดไหน ครับวันนี้ก็จบแต่เพียงแค่นี้ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ